หิวไง ทำน้องนะลูกท้องยังไม่ทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ ทำน้องนะลูกท้องยังไม่ทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ ทำน้องนะลูกท้องยังไม่ทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ ไม่ใช่หมาเรานะคะ เป็นหมาพเนจรที่พูดถึงนะคะ อังอ่ะ เกายิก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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวหาข้าวให้กิน เดี๋ยวหาข้าวให้กิน เปล่า อยู่ด้วยกันเปล่า มาหวัดดีก่อน หวัดดีเป็นไหม หวัดดีเป็นไหม เร็วหวัดดี คันอะไรจำน้องนะลูกท้องยังไม่ทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ ดิ้ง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  ท้องอย่าไปทำน้องนะลูก ท้อง มาหาแม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาข้าวให้กินนะ จากมักจีกันแล้ว สำรวจบ้านแล้วสำรวจบ้าน หิวไง มาหวัดดีก่อนหวัดดีเป็นไหม หวัดดีเป็นไหม เร็วหวัดดี คันอะไรจ๊ะฮะ หิวหรือไง หิวหรือไง หิวหรือไงหิวเหรอ หิวเหรอครับ ดิ้ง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  รู้จักกันแล้วเหรอรู้จักกันแล้วเหรอเข้ามายันบ้านเลย รู้จักกันแล้วเหรอ เข้ามาแล้วเข้ามาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวหาข้าวให้กินนะ ทองยังไปทำ จากมักจีกันแล้ว สำรวจบ้านแล้วสำรวจบ้าน เดี๋ยวหาข้าวให้กินนะ มาหวัดดีก่อนหวัดดีเป็นไหม หวัดดีเป็นไหม เร็วหวัดดี คันอะไรจังอะ เกายิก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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวหาข้าวให้กินเดี๋ยวหาข้าวให้กิน ข้าว อยู่ด้วยกันเปล่า ข้าว อยู่ด้วยกันเปล่า ไม่ใช่หมาเรานะคะเป็นหมาพเนจรที่พูดถึงนะคะ ทองอย่าไปทำน้องนะลูกทองอย่าไปทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ เหรอ หนีฝนเหรอหนีฝนเหรอครับ หนีฝนเหรอครับหวัดดีนะ หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีเยอะเยอะเยอะ มานี่แล้ว แบ่งกันกับทอง มาหวัดดีก่อนหวัดดีเป็นไหม หวัดดีเป็นไหม เร็วหวัดดี คันอะไรจ๊ะ เดี๋ยวหาข้าวให้กินนะ เดี๋ยวหาข้าวให้กินนะ ดิ้ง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  ทองอย่าไปทำน้องนะลูก ทอง มาหาแม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้จักมักจีกันแล้วเอ้ยรู้จัก เดี๋ยวหาข้าวให้กินนะ จักมักจีกันแล้ว สำรวจบ้านแล้วสำรวจบ้าน ดิ้ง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  ทองอย่าไปทำน้องนะลูก ทอง มาหาแม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหรอ หนีฝนเหรอหนีฝนเหรอครับ หนีฝนเหรอครับหวัดดีนะ หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีเยี่ยเยี่ยทำน้องนะลูกทองอย่าไปทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ มานี่แล้ว แบ่งกันกับทอง ไม่ใช่หมาเรานะคะเป็นหมาพเนจรที่พูดถึงนะคะ อังอ่ะ เกายิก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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวหาข้าวให้กินเดี๋ยวหาข้าวให้กิน ทำน้องนะลูกทองยังไม่ทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ อังอ่ะ เกายิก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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวหาข้าวให้กินเดี๋ยวหาข้าวให้กิน อังอ่ะ เกายิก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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวหาข้าวให้กินเดี๋ยวหาข้าวให้กิน หิวไง รู้จักมักจีกันแล้วเอ้ยรู้จักมักจีกันแล้ว สำรวจบ้านแล้วสำรวจบ้าน เหรอ หนีฝนเหรอหนีฝนเหรอครับ หนีฝนเหรอครับหวัดดีนะ หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีเยี่ยเยี่ย รู้จักมักจีกันแล้วเอ้ยรู้จำน้องนะลูกทองยังไม่ทำน้อง กล้องไม่ดีนะน่ะ เหรอ หนีฝนเหรอหนีฝนเหรอครับ หนีฝนเหรอครับหวัดดีนะ หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีเยี่ยเยี่ย ทองยังไปทำ ไม่ใช่หมาเรานะคะ เป็นหมาพเนจรที่พูดถึงนะคะ เอาไปสำรวจ สำรวจ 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 อยู่ด้วยกันเปล่า อยู่ด้วยกันเปล่า